อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถ ยอมทุ่มเทให้รถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้า ยอมทุ่มเทให้ม้าไป ไม่มีแตร ไม่มีเบรก ถ้าหากต้องการได้แค่ไหนลุยไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่อ่ะสุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปถึงใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ
ลงมาเหอะ พี่พล แกจะไปหาแฟนคลับ
หากว่าอยากรักถ้าอยากจะถูกรักมัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันถ้าอยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเลต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดถ้าหยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่อะสุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ เอาชอบคนไหนเสียงมา ขอเสียงให้คนขวาหน่อยเร็ว ทางซ้ายมือ คนนี้เสียงดังจังเลยอ่ะ เสียงไม่ดังผมไม่เต้นนะ
ใครเหรอคะ
ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดแต่หยุดคงไม่ไปถึงไหนไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง ถ้าหากมีใจอยากเก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆ ไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่อะสุดๆไปเลยแค่ไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มไปทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
สุดๆไปเลยครับ ขอเสียงกรี๊ดให้คุณฮั่นเดอะสตาร์อีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ซุปตามาทั้งทีเราต้องขอให้ซุปตาอยู่กับเราอีกสักหน่อย
ครับ
อ่ะพี่ฮันเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
แหมมีแฟนคลับมารอเยอะแยะเลยค่ะคุณยูคะ
ขอบคุณครับ
ทำยังไงดีจะมีแฟนคลับอย่างนี้บ้างคุณน้องเหนือครับ
โอ้ ต้องอีกนานเลยค่ะคุณยูคะ
ขอบคุณครับ นี่
ของเราอาจจะขับนะครับ ขับไล่
ขับได้
หรือเปล่าไม่แน่ใจเชิญคุณ
เดี๋ยวเชิญด้าน
โทษครับ
ฮั่นเลยนะ
ข้างเลยค่ะ
นี่เขาให้ดอกไม้ผมช่อเดียวนะฮะ ผมเตรียมมา4 ช่อครับใครอยากได้หยิบเอาอยู่ข้างหน้านะครับเห็นไหม
อ้าว
โอ้โห
เอาละค่ะวันนี้ซุปตาของเรามาทั้งทีนะคะเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
ก็สนุกดีครับวันนี้คนเยอะมากๆนะฮะก็อย่างที่ถามเมื่อกี้ว่าใครที่ได้เดินที่งานนี้แล้วบ้างแล้วก็ได้อะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ยผมก็ถ้าผมมีโอกาสผมก็อยากมาเดินเหมือนกันอะไรเงี้ยผม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวยังไงเชิญด้านหน้าหน่อยนะคะจะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะคะ
ได้ครับ
ผมว่าคงไม่เหนื่อยแล้วล่ะเมื่อกี้มีแฟนคลับตัวเล็กๆมาซับหน้าให้อาจจะหายเหนื่อยนะ
ถูกต้องนี่เห็นนี่บอกตรงนะเห็นใกล้ๆนี่หล่อจริงนะเนี่ย
โอ้
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
จะจีบไหมฮะ
เอาไม่เป็นไร เอาละค่ะเดี๋ยวเรา
แฟนคลับว่าไงครับแฟนคลับว่าไงให้จีบไหมนี่
ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนขับไล่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องฮั่นกันนิดนึงนะคะพี่ยูคะ
โอ้โห ผม วันนี้ยังไงมาเทศกาลท่องเที่ยวแล้วนะครับเราก็จะถามเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของน้องฮั่น
ครับผม
เป็นซุปตานะฮะเวลาก็ไม่ค่อยมีพักผ่อน
ชอบคำนี้อ่ะ
มีเวลาไปเที่ยวหรือเปล่าครับแล้วก็ชอบเที่ยวแบบไหนบ้างนะครับ
ก็ ถามว่ามีเวลาเที่ยวไหมคือ
เออ
เอาเป็นว่าถ้าแบบ
คำถามเครียดไปนะ
ผมมีเวลาจริงๆนะฮะก็อยากเที่ยวหลายๆที่เพราะว่าต้องบอกว่าที่เที่ยวในประเทศไทยเนี่ย มีหลายๆที่แล้วก็หลายๆแห่งที่ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ไปแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ได้ไปนะฮะก็ผมคิดว่า ประเทศไทยมีอะไรมากกว่าที่พวกคุณคิดแน่นอนครับลองไปดูเพราะว่าบางที่บางทีที่ผมเคยได้ยินแต่ชื่อที่ทุกคนเขาแนะนำว่าที่นี่สวยที่นี่แบบ มีอะไรสนุกสนานมากมายบางทีเราก็คิดแต่พอเราได้ไปจริงๆเนี่ยมันมากกว่าที่เขาแบบพูดกันอีกอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับผม
ค่ะ ได้ไปสัมผัสจริงๆใช่ไหมคะแล้วนอกจากนี้ค่ะปกติไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวของน้องฮั่นนะคะเป็นแบบไหน